จะมือเมเวีย เมเวียนใจนะสงสาร ก็ไม่มอยจับเนาะ ดูดิ
เออ
มันตีนเหรอจ๊ะ
ดัลวานะเต
ถมตีน
ถึงถึงแล้วโอ้
อืม อืม
เรียบเมวิทใส่มอนเกิดโอ้ย
ป้าให้ดูให้ดูตา
แม่ลูกเอ๋ย เลี้ยงน้องจับไว้คอนะ ไม่หา
อืม เออสดำนะ
หากบ้านเราเลย อ่ะ
สุดกรอบโมวิ
គេថាបាបគប់ជី អូយវាអុយនេះ នាងចាប់មុនណាក់ក្បាលមកនេះ
เฮ้ยเซยุ่มเลย
นี่แล้วก็ จะกูอีกอ่ะ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตกครับ
อะไรก็ไปอีก
ก็น้องก็จับตึก จับตึกเนี่ยนะ
ไม่จะถึงบ้านแล้ว
ก็ร้องไห้อีก
เออนอนอยู่ท่านั้นแหละ
ไปแล้วไปแล้ว
อันนี้ของจริง
นั่นน่ะ
สลบเบอร์พี่แม่
ไหวแล้ว ยังไหวอีก
ดาวฝังนะ
ของจริงแล้วทีนี้ โอ้หนู <laughs> ฟื้นกลับมาคืน
มันอ่อยจับหนู จับกับบ้านโมเน่นะ
ไม่ให้จับเดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวถึงบ้านแล้วเนี่ย
มันก็ร้องไห้ร้องอีก เออ
เอออันนี้น่าจะของจริงเลย
พอครูไง ตูติด
ข้าวนั้นแหละ
อันนี้ของจริงเหรอนี่
ไอ้สรุปแล้ว
นะ
<laughs>